นะคะ แอตตา อา นะคะ อย่างนี้กดไปที่ แอตตา อา ก็จะดาวน์โหลดมาอย่างนี้ ข้อมูลนะคะ สอนการทานนะคะ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็กดอย่างนี้นะคะ แล้วให้เราเนี่ยมันจะมีเห็นลูกศรชี้ลงไหมคะ ตัวนี้คือดาวการดาวน์โหลดภาพนะคะ เราก็ไปกดดาวน์โหลดภาพเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่อัลบั้มทุกครั้ง กดปุ๊บ เดี๋ยวรอ
ไอ้นี้น้องตาลสอนวิธีการเอารูปจาก
นะคะเดี๋ยวรอ
กูเกิล Drive นะคะ ทุกคนไม่ไม่ใช่ในกลุ่มนะคะ Google Drive ที่น้องตาลส่งมาให้ในกลุ่มไลน์อะค่ะ ทุกคนสามารถ Copy ไปไว้ที่ตัวเองได้ แล้วก็เอาอยากจะได้สินค้าตัวไหนก็กดเข้าไปแบบที่น้องตาลสอนเนี่ยจ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรารู้ ต้องใช้ Wi-Fi แป๊บหนึ่ง